ลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงๆส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
โอ้โหน่ารักจังเลย
ดูแก้มแดงตาโตถูกใจจริงๆมองแล้วน่าก็ไปกอด
สาวของแม่ โอ้โห
ก็อยากจะขออุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะ
แม่อุตส่าห์คลอดหนูมา
ก็อยากจะขออุ้มสักที
จับเท้าแม่ด้วย
ชื่นใจ ก็อยากจะขออุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะอุ้มหน่อยนะก็อยากจะขออุ้มสักทีจะได้ไหม
อันนี้ใกล้มา
นี่ไม่ได้สอนนะเด็กทำเองนะ
เนี่ยเพื่อนสอนหนู
ไม่ได้เตรียมกันด้วยนะครับ
เพื่อนบอกว่าถ้าวันเกิดใครอ่ะก็เอาของขวัญไปให้แม่
มาดูแลเปล่ามารังแก
เดี๋ยวเพื่อนจะบอกว่า
ไม่
แล้วทำไมหนูถึง
ต้องก็
งอแง
จับเท้าแม่คะ
แล้วจะตามใจ
หนู แม่หนู
เอามือมา
ว่า มันวันนี้เป็นวันเกิดแม่ก็เลย
อย่าทำโยเย อยากจะนอนเปล
จับ
โอ้
เดี๋ยวจะพาไป
จับเท้าแม่เลยจับแม่เก่งมากนะคะ
เหมือนวันแม่
โอ้ หนูรักษาความดีอย่างนี้ไว้นะลูกนะ อืม
แม่
เก่งมาก
แม่หลับตาไว้นะหนูบอกว่า